ยังยังยัง
มาฮอดมาฮอดเรือนดองจักโมงแห่เคย
เจ็ดโมงปลายนี่แหละ
โอ้
เจ็ดโมงแปดโมงนี่แหละประมาณนี้แหละ
อันนี้แม่นเฮือนเคย
เพื่อนเคยนี่
เอ่อแปดโมงบ่
แปดโมงนี่แหละ
เออ
กำลังไปปูสาดปูหมอนอยู่เดี๋ยวนี้
เออเออเอาพอดี ไปทางใดไปทางใด
ไปเบิ่งลูกก่อน
อันนี้บอนประดับประดาเอย่องแม่นรูปของเจ้าบ่าวเจ้าสาว เอออยู่บอนที่ว่า ประตูทางเข้าเรือนเจ้าบ่าวเนาะ นี่แม่นงานของเจ้าบ่าว ถือว่ามาฮอด เออได้มาฮอดมาถึงแล้วเด้อบัดนี้เด้อ นี่อยู่นี่คณะกรรมการเพิ่น ก็นั่งนับเงินอยู่นี่แหละอันนี้เงินเพิ่นมาซอย อืมเออหลายหลายเอาคำคูณคำคูณ แล้วบัดนี้ เพื่อนผู้ชาย อันนี้ บ่อนซอยเงินติ
แม่นแล้วบ่อนซอยเงินมาแล้ว
เอ อย่านว่าหับแต่บัตรเชิญ เออ
เฮ็ดคือซื่อๆบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่เห็นบ่เดี๋ยวนี้นะ ก็คือแนวใดนี่ซองใส่อยู่นี่
อ่าบ่อนซอยเงินนี่เอาซะ
ซอยเงินเด้อนี่
อ่า
นี่นี่
ห้าสิบพัน
เออห้าสิบพันกีบ อันนี้แม่นวิธีการบ่อนซอยเงินเนาะบ่อนซอยดอง มีกรรมการเพิ่นจดเด้เนาะ กรรมการเพิ่นจดเงินหลังจากว่า รับประทานอาหารแล้วก็แม่น อ่าได้มาซอยเนาะ มาซอยดอง จะมีการจดแต้มกันข้างแน่มีบัญชีเบิ่งว่าโทเงินอยู่ในขันกันหลายแล้ว ย่างเข้ามาเบิ่งก่อน อันนี้แม่นเฮือนของฝ่ายชายเนาะ ประดับประดาเอย่องสวยงาม โอ้กำลังม่วน โอ้โต๊ะเส้นน่ะบักใหญ่ๆ
ยามเศร้าตรู่ แมงผู้จะบินไปไส ตะเวนยังอยู่ห่างไกล ยังบ่เฮืองใส
โอ้ยท่าเด้อ
ดังใจหมายปอง เลี้ยว แลมองดอกไม้ใบเขียวเหนียวใจไฟฝันเพ้อลำพันคอยคอย หอมดอกไม้กลิ่นโหยลงมาตะเวนยังมัวยามัวเอียงอาย ขวัญใจคอยคะนึงนำเสน่ห์เคยลำจะมาหรือใด จะมาหรือใดจะมาหรือใด
กำลังย่อผ้าเขา เบิ่งบนย่อผ้าเขาเด้อพี่น้อง โอ้ย มากันดอง โอ้จานก็มา มาหมดสองจาน บ่ทัน อันนี้กำลังสิขอ ถือขันขอเนาะไปขอ นางลูกนางเมีย อ่านี่แม่นเฮือนของเจ้าบ่าว มีแต่เฒ่าแก่โคตรวงลุงตาเพิ่น อ่า เจ้าบ่าวรอบ่ นี่กำลังกาเกียมเนาะ เออสิได้แห่เคย กำลังเสี่ยวเคยไปส่งเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้มาสมกันแท้สมกันแท้ละนะ ยับเข้าไปอีกยับเข้าไปอีกยับเข้าไปอีกยับ เอาไก่บ่ แห้งห่อน ผู้สาวเพียงแพ้วน้อย
เดี๋ยวนี้กำลังเย็นเหล้าเย็นเบียร์เนาะอันนี้กำลังรอท่าครับ อันนี้คือเจ้าพ่อเนาะเจ้าพ่อของฝ่ายซ้าย
โอ้ยทาเมื่อ ลูกไผ่ลาลูกไผ่ลาบ่อีลาบ่นะ โอ้ยเป็นได้สร้าง
อันนี้กำลังกาเกียม เอาในนี่โลดมันจะเห็น นี่ นี่โอ้ประตูเงินประตูค่ำรอถามเคยบ่เนี่ย งาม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 หลาย มาแล้วมาแล้วเจ้าบ่าวมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ประตูเงินประตูคำมาแล้ว กำลังจูงเคยเข้ามาใส่ผ้าขวัญเนาะ
เกมก่อนเป็นเกมน้ำลัง
ก่อนจะเข้าผ้าขวัญเนาะถือว่าได้มีการอ่านใบสมรสเนาะแม่นทั้งอันคณะการจัดตั้งเพิ่นเนาะเป็นผู้อ่าน
ของสาว ประเวณีระหว่างท้าว หกสุธิราช และนางมุกดาไส้ไชยเพชร เจ้าภาพกันนี้เนาะไปใส่หอยกระดอง เศร้าล้านกีบคำ มีความมันมีงัวหนึ่งโต สองคมสดมื้อนี้แหละสิบเอ็ดล้านเนาะ แล้วคนนี้ก็อันนั้นกันแล้วเนาะ วันนี้สามขาดองล้านเก้าล้านเนาะ หนึ่งโตเนาะ
อ่ะถือว่ามาฮอดนี่ก็เป็นอันว่าโจะไว้ก่อนเนาะเฉพาะในงานนี้อ่าถ้าถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อจากน้องก้อยเฮาอ่าขอขอบอกขอบใจมาทุกผู้ทุกคนเด้อ